โรงเรียนชุมชนบ้านดอนมน ตั้งอยู่เลขที่ 300 หมู่ที่ 2 ตำบลดอนมน อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2512 โดยความอนุเคราะห์ด้านอาคารสถานที่ และงบประมาณการก่อสร้าง จากหลวงพ่อดอน ฉันโน เจ้าอาวาสวัดดอนมนนิมิตร ร่วมกับพี่น้องประชาชน ผู้นำหมู่บ้านดอนมน และหมู่บ้านใกล้เคียง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยมีนายประศักดิ์ลาเพียดำรงตำแหน่งครูใหญ่เป็นคนแรก ปัจจุบัน โรงเรียนชุมชนบ้านดอนมน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนในเขตบริการ 16 หมู่บ้าน ใน 3 อำเภอ ได้แก่ อำเภอสตึก กิ่งอำเภอแคนดง และกิ่งอำเภอบ้านด่าน กิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เวลา 8:30 น.กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน โดยแบ่งหน้าที่รับผิดชอบตามกลุ่มสี เวลา 8:45 น.เข้าแถวทำกิจกรรมหน้าเสาธง เวลา 9 นาฬิกาเริ่มกิจกรรมการเรียนการสอน การบริหารและการจัดการศึกษาในยุคปฏิรูปการเรียนรู้ ทางโรงเรียนเปิดโอกาสให้ผู้ปกครอง นักเรียน ชุมชน องค์กรภาครัฐ และเอกชน เข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย และร่วมจัดทำธรรมนูญโรงเรียน และแผนปฏิบัติการโรงเรียน รวมทั้งกำหนดวิสัยทัศน์ของโรงเรียนว่า โรงเรียนชุมชนบ้านดอนมน เป็นสถาบันทางการศึกษาที่จะสร้างองค์ความรู้ให้เกิดแก่ผู้เรียน อันเป็นวิถีทางแห่งการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ให้มีคุณธรรม จริยธรรม จัดกระบวนการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ เป็นไปตามมาตรฐานของหลักสูตร เปิดโอกาสให้ผู้เรียนเข้าถึงองค์ความรู้ต่างๆ อย่างเท่าเทียมกัน รวมทั้งสรรสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างสถานศึกษากับชุมชน สมดังคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า ความรู้คู่คุณธรรม นำวิชาการประสานชุมชน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนชุมชนบ้านดอนมนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อเพิ่มทักษะชีวิต ให้เกิดแก่ผู้เรียนอย่างหลากหลายแผนงาน กิจกรรมและโครงการ โดยได้รับความช่วยเหลือและอยู่ในโครงการสนับสนุนของสภาองค์การพัฒนาเด็กและเยาวชน ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นโครงการพัฒนาทางเลือกในการประกอบอาชีพอิสระ โดยมีเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่จะจัดการเรียนรู้สู่งานอาชีพ กิจกรรมโครงการพัฒนาทางเลือกในการประกอบอาชีพอิสระ เป็นกิจกรรมที่โรงเรียนเปิดโอกาสให้กับนักเรียน ได้ศึกษาและปฏิบัติจริงตามกลุ่มสนใจ เพื่อนำไปสู่การหารายได้ระหว่างเรียน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาถึงชั้นมัธยมศึกษา มีโครงการต่างๆ ดังนี้ การเลี้ยงไก่เนื้อและไก่ไข่ มีกลุ่มนักเรียนที่สนใจตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผลผลิตที่ได้ส่งโครงการอาหารกลางวันและจำหน่ายทั่วไป การเลี้ยงปลาดุก กลุ่มผู้สนใจตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทำการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ โดยการซื้อพันธุ์ปลาดุกมาปล่อยในแต่ละบ่อ ครั้งละประมาณ 1,000 ตัว เลี้ยงนานประมาณ 4 เดือน จับจำหน่ายให้โครงการอาหารกลางวัน การเพาะเห็ด เป็นการเพาะเห็ดแบบครบวงจร โดยเริ่มตั้งแต่การเตรียมวัสดุสำหรับเพาะเชื้อเห็ด การบรรจุถุง นำไปนึ่งเพื่อฆ่าเชื้อที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส นาน 4 ชั่วโมง แล้วจึงนำมาใส่เชื้อเห็ด รดน้ำ จนถึงเก็บผลผลิตจำหน่าย โดยผ่านสหกรณ์ร้านค้าไปสู่โครงการอาหารกลางวัน การเพาะพันธุ์กล้าไม้ เป็นการเรียนรู้การขยายพันธุ์พืช โดยการปักชำและนำผลผลิตที่ได้ไปจัดตกแต่งสวนหย่อมในโรงเรียน งานหัตถกรรมจากวัสดุในท้องถิ่นได้แก่ หัตถกรรมจากกก เริ่มตั้งแต่ปลูกกกเอง แล้วตัดเอากกที่แก่ได้ที่ ไปผ่านกรรมวิธีต่างๆ จนออกมาเป็นเส้นและสีตามต้องการ แล้วนำมาสาน ถัก ทอ เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น หมวก กระติบข้าว กล่องกระดาษชำระ ที่รองแก้ว กระเป๋า เสื่อ หัตถกรรมจากผักตบชวา ได้นำผักตบชวาที่มีอยู่ทั่วไปตามแหล่งน้ำต่างๆ มาตากให้แห้ง แล้วอบกำมะถันเพื่อฆ่าเชื้อรา นำมาสานเป็นของใช้ต่างๆ เช่น ที่รองแก้ว กล่องกระดาษชำระ ถาดใส่ผลไม้ ซึ่งได้ผลิตภัณฑ์ที่สวยงาม น่าใช้ และจำหน่ายได้ การปลูกหม่อนเพื่อจำหน่ายให้กลุ่มแม่บ้าน สำหรับเลี้ยงและทอผ้าไหมส่งเป็นสินค้าโอท็อปต่อไป การปลูกกล้วยเพื่อสนองโครงการสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ใช้เป็นอาหารและพืชสมุนไพร การทำนา แปลงนาสาธิตเพื่อสืบทอดอาชีพของบรรพบุรุษ เป็นการสาธิตการทำนาที่ไม่ใช้สารเคมี แปรรูปสมุนไพร เป็นการเรียนรู้สรรพคุณทางยาของพืชสมุนไพร แล้วนำมาแปรรูปเพื่อใช้และจำหน่ายเป็นของชำร่วยในโอกาสต่างๆ การประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุ เป็นการนำวัสดุเหลือใช้ เช่น กล่องนม ขวดน้ำพลาสติก มาประดิษฐ์เป็นตะกร้า หมวก กระเป๋า หรือที่สำหรับปูนั่งเล่นได้อย่างสวยงาม และนำไปใช้ประโยชน์ได้มากมาย ศูนย์ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ งานช่างพื้นฐาน สำหรับซ่อมเครื่องยนต์เล็ก เช่น รถจักรยานยนต์ และรถไถนาแบบเดินตาม ให้บริการทั้งในโรงเรียนและชุมชนได้ การสร้างงานศิลปะประยุกต์ประกอบด้วย ศิลปะการตัดสติกเกอร์ เป็นการตัดตัวอักษรหรือรูปภาพตามความต้องการ ซึ่งเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งที่สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ โดยเฉพาะในปัจจุบันตลาดยังมีความต้องการอีกมาก งานสลักลายกระจก เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมงานอาชีพที่ได้รับความสนใจในปัจจุบัน และนักเรียนสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ ศิลปะผ้าบาติก เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ส่งเสริมงานศิลปะ ที่นำไปประกอบอาชีพได้ดีในปัจจุบัน การตัดเย็บเสื้อผ้าเบื้องต้น เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักซ่อมแซมและตัดเย็บเสื้อผ้าแบบง่ายๆใส่เอง ช่วยประหยัดรายจ่ายของครอบครัวได้อีกทางหนึ่ง เสริมสวยเบื้องต้น เป็นกิจกรรมที่ให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเสริมสวย เริ่มจากรู้จักดูแลรักษาผมและหนังศีรษะให้สะอาด และตัดแต่งผมทรงนักเรียนชายนักเรียนหญิงได้ กิจกรรมสหกรณ์และการลงทุน เป็นโครงการหารายได้ระหว่างเรียน โดยการผลิตน้ำดื่มสมุนไพรจำหน่ายในโรงเรียน ธนาคารโรงเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักประหยัดและอดออม โดยนักเรียนจะนำฝากเงินที่ธนาคารโรงเรียนทุกวันศุกร์ และทางโรงเรียนจะนำไปฝากต่อที่ธนาคารหมู่บ้าน ตามแนวพระราชดำริต่อไป การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา โรงเรียนได้ปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์ของสถานศึกษา ให้มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น ห้องสมุดมีชีวิต มีการจัดกิจกรรมเสียงตามสาย ให้ความรู้แก่นักเรียนและชุมชน
ค่ะพบกันเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้เสียงตามสายมาจาก
ห้องปฏิบัติการต่างๆเช่น ห้องดนตรี ห้องพละศึกษา ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ และศูนย์การเรียนรู้อินเทอร์เน็ต เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งด้านวิชาการและทักษะการปฏิบัติงาน ตามยุคโลกาภิวัตน์ ที่เน้นการใช้สื่อเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อการเรียนรู้ นอกจากนี้ ทางโรงเรียนยังได้ส่งเสริมและเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงออกสุนทรียภาพทางด้านดนตรี กีฬา และศิลปะอย่างหลากหลาย ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตร ถือเป็นศูนย์รวมของกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียน ผลผลิตที่ได้จากกิจกรรมต่างๆ จะถูกส่งมาที่ศูนย์แห่งนี้ เพื่อจัดแสดงและจำหน่ายให้แก่ผู้สนใจ เงินรายได้จากผลผลิตจะถูกแบ่งออกเป็นสัดส่วน โดยเก็บไว้ที่กองทุนส่วนหนึ่ง และแบ่งให้นักเรียนผู้ประกอบการส่วนหนึ่ง ทำให้นักเรียนมีรายได้ แล้วนำมาฝากที่ธนาคารโรงเรียน เพื่อใช้จ่ายในคราวจำเป็น หรือสะสมไว้เป็นทุนเมื่อจบการศึกษาออกไป โรงเรียนชุมชนบ้านดอนมนได้รับความช่วยเหลือจากท่านพระอธิการประมวลโชติยาโน เจ้าอาวาสวัดดอนมนนิมิตร ผู้ปกครอง นักเรียน ชุมชน และองค์การบริหารส่วนตำบลดอนมน โดยยึดหลักสี่ประสานที่ว่า ข้าราชการต้องนำการปฏิบัติ บ้านไม่ขัดจัดทำนำประสาน วัดเร่งรัดขจัดสิ้นสิ่งสามาน โรงเรียนสารเสริมสร้างทางพัฒนา จากผลสำเร็จที่เกิดจากการบริหารและการจัดการศึกษา
วิทยาลัยการอาชีพหรือวิทยาลัยเทคนิค เข้ามาช่วยเป็นพี่เลี้ยง เรียกว่าขยายต่อยอดไปได้เรื่อยๆเลยนะครับคุณประภัย
การมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาจากทุกภาคส่วน ส่งผลให้โรงเรียนชุมชนบ้านดอนมน ได้รับการยอมรับและประสบผลสำเร็จในการส่งเสริมและบ่มเพาะนักเรียน ให้เป็นอนาคตของชาติที่ประกอบด้วยคุณลักษณะของคนที่มีความรู้ มีคุณธรรม จริยธรรม และมีความสุขในสังคม จนได้รับการประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติอย่างหลากหลาย ดังนี้ 1. รางวัลเงินทุนพระราชทาน จากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช และพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา 2. รางวัลโรงเรียนพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่น 3. รางวัลครูดีในดวงใจ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 บุคลากรในสถานศึกษา มีหลักในการทำงานว่า สำนึกในหน้าที่ สามัคคีในหมู่คณะ